เปรียบเทียบลูกกับคนอื่น
ลูกจะกลายเป็นคนที่ขี้กลัวหรือขี้แข่งขัน
ทิ้งลูกให้รู้สึกโดดเดี่ยว
ลูกจะกลายเป็นคนที่เรียกร้องความรักแล้วก็ไม่กล้าที่จะเป็นคนรักใครได้
สัญญากับลูกแต่ไม่ทำตามสัญญา
ลูกก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ยอมทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเลย หรือประสบความสำเร็จก็ไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเองเลย เพราะรู้สึกว่าสำเร็จไปก็เท่านั้นไม่มีค่า หรือตรงกันข้ามก็กลายเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดเสียเอง เป็นคนที่ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยดีพอ ไม่คู่ควรกับสิ่งดีๆ
บังคับไม่ให้อิสระลูก
เด็กจะกลายเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเลย จะติดอยู่ในกรอบขี้กลัว กับอีกทีคือใจแตกเลย พร้อมที่จะแหกกฎเลย
บูลลี่ลูกทำให้ลูกกลายเป็นตัวตลก
เด็กจะกลายเป็นคนขี้กลัวขาด self-esteem อย่างหนัก หรือตรงข้ามเด็กจะกลายเป็นคนที่ไปบูลลี่คนอื่นเขาเหมือนกัน
ไม่ฟังลูก
เด็กจะกลายเป็นคนที่ขี้เถียงเจ้าอารมณ์ หรือตรงกันข้ามเป็นคนที่ไม่พูด ไม่ปกป้องตัวเอง ในวันที่ตัวเองถูกทำร้ายก็รู้สึกว่าฉันคู่ควรกับการถูกกระทำ เพราะฉันไม่คู่ควรกับการถูกฟัง
ไม่เคยชมลูกเลย
ลูกจะกลายเป็นคนที่สุดโต่งเลยนะ คือ wannabe พยายามทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จเหนื่อยมากๆ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่เคยดีพอ หรือตรงกันข้ามกลายเป็นคนท้อ แล้วก็ยอมแพ้ง่ายเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยมีค่า
อวยลูกชมลูกอย่างเดียวเก่งมากลูกสวยมากลูก
เด็กจะกลายเป็นคนที่หลงเหลิงได้ง่ายมาก แล้วก็รู้สึกว่ากูดีแล้วมั่นหน้ามั่นโหนก หรือตรงกันข้ามเลยในวันที่เขาอะดีไปแต่ไปเจอคนดีกว่าเขาจะท้อแล้วถอยเป็นปีศาจที่เกิดขึ้นในตัวของเขาที่ทำให้เขาอะยอมแพ้ง่าย
ทะเลาะกันให้ลูกเห็น
โอ้ถ้าทะเลาะกันให้ลูกเห็นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเด็กก็จะรู้สึกว่าบางคนรู้สึกว่าตัวเองแบบผิด ฉันมีส่วนผิดในเหตุการณ์นี้ เด็กจะมีแนวโน้มโทษตัวเอง และทำให้ตัวเองเป็นคนไร้ค่า โตขึ้นมาก็จะกลายเป็นคนที่ยอมคนเพราะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอตรงกันข้ามก็กลายเป็นเด็กที่ก้าวร้าว จะกลายเป็นคนที่มีนิสัยเหมือนพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งของเขา
ใช้ความรุนแรงในบ้านให้ลูกเห็น
เขาก็จะเป็นเด็กที่ใช้ความรุนแรงเหมือนกันในอนาคต หรือตรงกันข้ามเลย เป็นเด็กที่ยอมให้ตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกัน เพราะเขาจะเลียนแบบ เพราะว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น มีคนที่ต้องยอม เขาอาจจะรักคนคนนั้น แล้วเขาก็จะยอมเหมือนคนที่เขารัก
สอนลูกว่าต้องเข้มแข็งสิลูก
สอนให้เขาว่าต้องเข้มแข็งเด็กคนนี้ก็จะกลายเป็นนักสู้อย่างเดียว แล้วก็จะเหนื่อยจะแบกทุกอย่าง ไม่รู้จักคำว่าผ่อนคลายเลย แล้วจะเหนื่อยทั้งชีวิต ตรงกันข้ามเด็กอาจจะกลายเป็นคนที่ไม่เอาแล้วโว้ย กูเข้มแข็งมาแล้ว กูอยากจะงี่เง่างอแง แล้วมักจะไปงี่เง่ากับคนรักของตัวเอง เท่าที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อันนี้คือแค่โอกาสความน่าจะเป็นเท่าที่ครูและนักจิตวิทยาหลายคนได้เห็นในเด็กนะคะ ที่เกิดขึ้นในครอบครัวแบบนี้ แต่ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นทุกคน ตัวแปรคือหนึ่งเด็กคนนั้นจะต้องมีความรู้มากพอที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แม้พ่อแม่จะเลี้ยงมาไม่ถูกต้อง แต่เด็กมีภูมิคุ้มกันและมีความรู้มากพอที่เขาจะพัฒนาตัวเอง ถ้าถึงจุดนี้พ่อแม่บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้โห เราพลาดอะไรไปแล้ว หรือบางครั้งเรามันดูยากจังเลยทำยังไงดี ครูอยากให้ส่งเด็กๆมาเรียนในคลาส Inner Makeover for Teen ซึ่งในคลาสนี้เราจะให้องค์ความรู้กับเด็ก ไม่ว่าพ่อแม่จะเลี้ยงมาผิดยังไง เด็กจะเข้าใจในมุมของพ่อแม่ว่าเขาทำแบบนี้มันมาจากอะไรที่ทำให้พ่อแม่ต้องทำ ทำให้เด็กมีความรู้เป็นภูมิคุ้มกันสร้าง self esteem ให้กับเด็ก และในคลาสนี้ค่ะ ครูจะมีหลักสูตร สอง ชั่วโมง เป็นหลักสูตรผู้ปกครอง สอนเทคนิคการสื่อสารกับลูกวัยรุ่นให้กับคุณพ่อคุณแม่โดยตรง เพื่อให้เราช่วยกันพัฒนาเด็กพัฒนาตัวเอง พ่อแม่ก็พัฒนาตัวเอง เพื่อเอาไปพัฒนากันละกันค่ะ มาเจอกันได้นะคะ คลาสนี้เป็นคลาส signature พัฒนาเด็กมาแล้วเกือบพันชีวิต แล้วเด็กๆ รวมถึงคุณพ่อแม่ก็ส่ง feedback ที่ดีมากถึงการเปลี่ยนแปลง อยากให้ได้มาเจอกันค่ะ Inner Makeover for Teen ค่ะ